สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Poker Hand Review by Twins Poker Hand จะพูดถึงวันนี้นะครับ คือ hand ที่เกิดขึ้นใน Titan No Limit Hold'em Cash Game นะครับ ถ้าทุกท่านเห็นนะครับ คือทุกคน buy in กัน 200,000 ดอลถึง 400,000 ดอลนะครับ หรือประมาณ 7 ล้านบาทถึง 14 ล้านบาทเลยทีเดียว hand นี้นะครับ คือ hand แรกของการเล่น cash game นี้นะครับ buy 1,000 2,000 ante 2,000 นะครับ แทนส่วนนะครับ ถือ A Jack off suit จากตำแหน่ง Hijack raise ไปที่ 6,000 ดอลลาร์
First look at Doug
เอลตันนะครับ ถือ
Hong Kong,
47 suited
regarded
call ตามให้มานะครับ 6,000 ดอลลาร์
limit players of
และนี่ครับ Doug Polk ครับ อยู่ตำแหน่ง small blind ถือ pocket ace ซึ่งตรงนี้เขาเลือกที่จะ 3 bet นะครับที่ 36,000 ดอลลาร์
Squeeze gonna look
ทำให้เหมือนเป็นการ squeeze นะครับ คือการ steal ชิปก่อนได้ทั้งหมด
Xuan,
ตรงนี้ครับแทนส่วนนะครับ นี่คือ hand แรกนะครับ เน้นนะครับว่าคือ hand แรก
the most
ถือ A Jack off suit
aggressive players in the game.
ดูไพ่อีกทีหนึ่งครับ เพราะ A Jack off suit ก็ค่อนข้างเก่งนะครับ หลังจากตัดสินใจสักพักหนึ่งครับ เขาตัดสินใจเอื้อมมือไปที่ชิปครับ และทำการ four bet ครับผม
Just 4 bet.
four bet ไปที่ 81,000 ดอลลาร์ 47 suited หมอบเลยนะครับ และ Pocket A แน่นอนครับ all in ไปเลยครับ 200,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 7 ล้านบาท hand แรกนะครับ นี่ครับ A Jack off suit เลือกที่จะ call ตามเข้าไปครับ โอ้โห เปิดไพ่มาขำเลยครับ A Jack เจอ AA โอกาสชนะ AA อยู่ที่ 92% เลยนะครับ ตอนนี้ pot มี 410,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 14 ล้านบาทเลยนะครับ นี่นะครับ Doug Polk เลือกที่จะ run ทีเดียวครับ
Gonna run it one time.
มาดูกันที่ flop flop ตรงมาเป็น 10 King 3 ครับ สวยแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้า queen ตก AA จะแพ้นะครับ ซึ่งโอกาสที่ queen จะตกนะครับ คือ 16% turn ตกมาเป็น 6 ยังรอดอยู่ มาดูกันที่ใบท้ายริเวอร์ตรงมาเป็น 3 ครับผม
Is gonna win $200,000 on
เรียบร้อยนะครับ Doug Polk บวก 7 ล้านบาทตั้งแต่ hand แรกที่เล่น สุดยอดมากนะครับ hand แรกได้ Pocket A และทำการบวกนะครับ สามารถ all in ได้ มาดู hand ถัดไปครับ นี่คือ hand ที่ 2 นะครับ
Operating system will get 3.0
ตรงนี้ Doug Polk อยู่ button นะครับ ถือแหม่ม King suited มาเจอคนเดิมครับแทนสวนถือ A9 off suit ตรงนี้เขาเพิ่งเสีย 200,000 ดอลลาร์หรือ 7 ล้านบาทไปนะครับทำการ call เข้าไปก่อน มาดูที่ flop ครับ ตกมาเป็น King 6 King โอ้โห ตอนนี้ Doug Polk ติดทริปไปแล้ว
Doug Polk.
Tan Xuan check นะครับ และ Doug Polk ต้องทำการ bet ไปที่ 5,000 ดอลลาร์ ยัง call ตามเข้าไปก่อนนะครับ เขาคงมองว่า Doug Polk range กว้างนะครับ turn ตกมาเป็นแหม่มโอ้โห เรียบร้อยครับตอนนี้ติด full house เป็นที่เรียบร้อย
Running hot.
โอกาสชนะของ Doug Polk ตอนนี้100%แล้วนะครับ ริเวอร์ตกมาเป็น 2 ตรงนี้ Tan Xuan ทำการเช็คต่อ Doug Polk ขึ้น nut แล้วนะครับในบอร์ดนี้ เขาทำการ bet ออกไปที่ 18,000 ดอลลาร์ เรียก value ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เนื่องจากเขาก็รู้นะครับว่า Tan Xuan เพิ่งแพ้มา 200,000 ดอลลาร์ และเจอคนเดิมสถานการณ์แบบนี้ หลังจากคิดสักพักครับ เลือกที่จะ call ตามเข้าไปดูครับผม และก็แพ้เป็นที่เรียบร้อย 2 ตานะครับ Doug Polk บวกมาทั้งหมด 240,000 ดอลลาร์ หรือเกือบเกือบ9ล้านบาทนะครับ สุดยอดมากๆ 2 hand บวก 9 ล้านบาท